ครับสวัสดีครับพบกับ burapa Channel นะครับ ครับวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูการยกยอ กุ้ง 70 วันนะครับ เราสุ่มไซส์เมื่อวานนะครับไซส์อยู่ที่ 27 ตัวนะครับ บ่อนี้ก็ทำการเลี้ยง อายุปัจจุบันก็ 70 วันนะครับ ลูกกุ้งที่เรานำมาเลี้ยงก็จะเป็นกุ้งชำนะครับ โดยชำ มา 15 วันนะครับน้ำหนักที่เราลงก็อยู่ที่ 0.3 กรัมนะครับ ครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเช็คยอนะครับ บ่อนี้กินเฉลี่ยนะครับต่อวันก็ อยู่ที่ 350 กิโลนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้ามาในบ่อนะครับ ระดับน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ 1.6 เมตรนะครับ สีน้ำบ่อนี้ก็จะออกเขียวโปร่งนะครับ ส่วนสีน้ำก็จะเขียวโปร่ง การฟีดอาหารนะครับบ่อนี้ก็ จะฟีดที่ 2 นาทีนะครับ ให้ หัวจ่ายทำงานที่ 2 นาทีแล้วก็หยุดที่ 1 นาทีนะครับ การให้ของวันนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ 7 นาฬิกานะครับ ไปถึง 1 ทุ่มนะครับการให้ ของกุ้งใหญ่ที่นี่นะครับ ครับก็จะเป็นการฟีด นี่ผมก็จะยกยอให้ดูนะครับ จะยกลำบากนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับ ที่ถ่ายทำคลิปนะครับ อาหารก็เริ่มที่จะเหลือแล้วนะครับวันนี้ นี่ก็ต้องปรับลดเวลาลงนะครับ กุ้งที่ 27 ตัว ไปดูยอในนะครับ นี่ก็จะเป็นยอใน การวางยอเราจะวาง2ยอนะครับยอที่อยู่ใกล้ auto feed แล้วก็ อยู่ห่างจาก auto feed ไป 6 เมตรนะครับอีก1ยอครับ นี่ก็จะเป็นยอในครับ ครับ ก็เข้ายอประมาณนี้นะครับสุขภาพกุ้ง โดยทั่วไปก็กุ้งแข็งแรงดีนะครับวันนี้ครับ ก็มีแผนที่จะปิดที่23ตัวนะครับจำนวน13ตัน ครับ กินวันนี้ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ325กิโลนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นการฟีดอาหารนะครับฟีดที่2นาที แล้วก็อยู่ที่1นาทีนะครับ ส่วนถัง auto feed ถังนี้ก็จะบรรจุอาหารได้ อยู่ประมาณ160กิโลนะครับ150กิโลนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝาก เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe burapa Channel ไว้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ